ก้อย สาวอิสาน หลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้ก้อย มีเมนูคิดอยาก มาเฮ็ดนะจ๊ะ ก้อยซื้อกุ้งมาก้อยสิเฮ็ด กุ้งแช่ซีอิ๊วเนาะนี่ กุ้งดอง กุ้งดองน้ำซีอิ๊วนี่ก้อยซื้อกุ้งแพ็คมา โต ก็สิมาแกะ แกะเอาแต่โตมันจ้ะ ก็สิแกะเอาแต่โตมันเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มเส้นดำมันออก
ยายอันนี้ยายแปลภาษา ยายโหลดจะแปลภาษามาไว้อยู่
เดี๋ยวก้อยขออนุญาตแกะก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดน้ำ ดองกันเนาะ มาจ้ะที่นี่ กุ้ง ที่ก้อยแกะไว้เนาะ นี่ ก้อยเลี้ยงไอ้ล้างเกลือ ทำความสะอาดไปแล้วเลี้ยงจ้ะ เลี้ยงแล้วก็แช่เย็นไว้แล้วเนาะก้อยต้มน้ำไอ้นี่ไว้แล้วนี่ ก้อยก็ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำตาลจ้ะ ต้มไว้ให้มันเย็นแล้วเนาะ นี่ แล้วก็จะเอา พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลย
อ่ะ เข้าทำไม
พริกเขียวพริกแดง ใส่ตามชอบนะจ๊ะ
อ้าวกลับยังไงอ่ะ ฮะ อะไร ใส่กางเกง
เสร็จแล้วก็จะใส่งาลงไปสักหน่อย งาโรยลงไป เพื่อความน่ากิน นี่ ก็จะดองไว้เลยจ้ะ สัก3 ชั่วโมงน้ำลงไปอีก นี่ ก็จะไปแช่เย็นไว้ นี่
เขาถ่ายวิดีโอเขาทำยูทูบ
น่ากินไหม นี่
ทำคลิปวิดีโอลงยูทูบ
ลองให้กินเบิ่งนะจ๊ะ ไปแล้วเนาะ ขอขอบคุณจ้ะ ขอบคุณที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จั่งใดไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า